สวัสดีครับคุณอดิทัศน์ครับผม คีย์บอร์ด Korg Kross2 ครับผม เป็นของใหม่มือหนึ่งครับประกัน1 ปีนะครับผม ก็เช็คสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างครับผม ครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับผม เปิดเครื่องแล้วนะครับการใช้เสียงนะครับมันจะมีอยู่2อย่างก็คือเสียงเดียว เขาเรียกว่าโปรแกรมกดไปปึ๊บ ตรงนี้มันก็จะมากดที่โปรแกรมเลยนะครับมันก็จะมีตัวให้เลือก กลุ่มเป็นหมวดหมู่นะเปียโน E เปียโนออร์แกนเราใช้ตัวนี้หมุนเอาครับผม User ก็คือเป็นเสียงแซมนะครับ เป็นเสียงแซมมันก็จะเรียงอย่างที่ผมเรียงไว้นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ชื่อที่ผมครูดนตรี Dr.A นะครับเป็นเจ้าของ ทำแซมชุดนี้นะครับ เปลี่ยนออกมาครับผมเสียงแคน นะครับ มาเรื่อยๆครับผม นะ เสียงโลดซอจะอยู่ด้านขวานะครับผมเสียง นะครับ เสียงขลุ่ย นี่แคน C2 อันนี้ C1 นะครับ C1 C ก็คือตัวโดนะครับตัว C นะเป็นเสียงแคนครับผม ผมเขียนว่ากำหนดว่าเนี่ย C1 C2 A A2 คือตัวนี้ นะครับ A2 C3 C4 นะครับขึ้นมากำหนดขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็คือลำตังหวาย นะ แล้วก็กดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็วนไปครับไม่มีจบครับผมอันนี้ก็ปีคูไทยครับผม นะ เสียงลำเต้ย ออร์แกนนะครับ D50 เสียงมีครบนะครับทีนี้ เสียงผมก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่นะครับถ้าเราจะเลือกใช้เราก็กดไปที่ ตัวนี้ครับ forward active กด forward active ปุ๊บนะครับ กด forward active ปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกว่าแบงค์หนึ่งกดตัวนี้ครับผมเลือกแบงค์ C D E F G H A เราสามารถเอาเสียงลงแบงค์ได้ครับมันจะมีสอนอยู่ใน YouTube เยอะเลยครับ อันนี้ผมจะเลือกแบงค์ A แบงค์ A ก็จะมีอยู่ทั้งหมด16เสียงนี้ครับผมกดตัวนี้ครับผมดู เสียงโฮเสียงโฮแสดงว่า C2 C2 ก็จะอยู่ตัวนี้ นะครับ เสียงโฮ คิวอยู่ตรงไหนเราจำไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับอย่างเช่น C 2 2 2 C 2มือขวาก็เล่น นะ C 2กดตัวนี้ มือขวาเล่นเสียงพิณนะครับกำหนดไว้ กดไปที่เสียง3เสียง4เสียง5เสียง6อันนี้พวกลายแคนทั้งหมด เสียงลงบันทึกลงแบงค์ ถ้า combine ก็จะเป็นเสียงผสม นี่กด combine นะครับผม เปียโนกับ string ครับผม กดไปเสียงที่2ครับ กดมาทาง user นะครับ combine กดมาทาง user ครับผมเห็นไหมเนี่ย ผมก็มีนะครับเสียงนะฮะกำหนดไว้อย่างเงี้ย มือซ้าย ครับ มือซ้าย เป็น Y 430 มือขวาจะเป็นแซกหมอลำ มันเล่นสองเสียง เป็นแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับผมขอบคุณมากครับ